กราบสวัสดีนะครับผมทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยเนาะตอนนี้อยู่กับผมเองนะครับผม ฮามาเดอร์สกอร์นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน map Blox Fruits นั่นเอง ตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตที่ สิบสอง มาที่ สอง นะครับผมมา วันนี้ผมจะมาสรุปให้นะครับว่าอัปเดตที่เข้ามามันจะมีอะไรบ้างเนาะซึ่งผมก็ได้ไปเตรียมพร้อมมาหมดแล้วนะครับผม มาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมซึ่งเป็นเกาะใหม่นั่นเองนี่เกาะใหม่ก็จะอยู่ข้างเกาะบิ๊กมัมเลยนะครับผมก็จะเลี้ยวซ้ายมานิดนึงเนาะก็จะเจอเกาะใหม่แล้วนะครับผมนี่คือหน้าตาเกาะใหม่ set spawn ตรงนี้เนาะ นี่เข้ามารับ quest นะครับผมก็อยู่ตรงนั้นเลยนี่ส่วนอันนี้นะครับผมเป็นเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะสำหรับคนที่ เป็น newbie หรือว่าเพิ่งเล่นนะครับผมมันจะเอาไว้บอกว่า quest ที่เอาไว้ฟาร์มเวลมันจะอยู่ทางไหนนะครับผมมันก็จะชี้ไปทางนั้นเลย อ่า ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของผลที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะสำหรับผลที่ Awake นะครับผม นั่นก็คือผลฟินิกซ์นั่นเองนี่เลยนะครับผมผมก็ได้ไปทำการลงดันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่สำหรับผลฟินิกซ์เนาะ ส่วนวิธีทำเนี่ยเราก็ต้องเอ่อมี mastery ของผลฟินิกซ์เนี่ยถึง สี่ร้อย เลยนะครับผมซึ่งผมก็ไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรนานเลยนะครับผมส่วน fragment ที่ต้องใช้นะครับผมก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมผมจะขึ้นให้เนาะอ่าประมาณนี้เลย นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเรามี mastery ของผลฟินิกซ์เนี่ยครบ สี่ร้อย แล้วให้มาตรงนี้เลยนะครับผมนี่ไปถ้าจะมาตรงนี้เห็นข้างหลังตรงนั้นไหมก็บินไปข้างหลังนั้นเลยนะครับผมจะผ่าน quest แรกตรงนี้เนาะแล้วก็บินไปข้างหลังนั้นเลย นี่บินขึ้นไป นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับ ตัวรับนะครับผมสำหรับ quest ที่เราทำเสร็จแล้วเนาะถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ไปรับมาตัวนี้มาเนี่ยเราจะไม่สามารถซื้อชิปได้เนาะที่ที่เกาะกลางซื้อชิปนะครับผมเราจะไม่สามารถซื้อได้เนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ตามปกตินะครับผมก็จะใช้ fragment ที่ หนึ่งพัน บาทต่อการซื้อหนึ่งครั้งหรือไม่ก็ผลที่มีราคาหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับผมจะซื้อชิปได้ก็ต่อเมื่อ สองชั่วโมงผ่านไปซื้อชิปได้หนึ่งทีนะครับผมสำหรับคนที่มี mastery สี่ร้อย ครบแล้วเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ skill ต่างๆของผลฟินิกซ์นะครับผมซึ่งผมก็จะรีวิวให้เนาะ มาครับผมมาดูกันทางด้านของ skill ของผลฟินิกซ์ skill แรกกันเลย skill Z ก็จะเป็นการค้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตบไป ปึ้ง ถ้าตบไปหนึ่งทีเนี่ยก็จะเอ่อมีลูกไฟติด hitbox นะครับผมเป็นวงกว้างด้วยเนาะก็จะ random ว่าจะโดนหรือไม่นะครับผม นี่ แล้วก็ skill นี้นะครับผมมันจะเป็น skill passive เนาะของผลฟีนิกซ์เนาะคือการพุ่งนั่นเองพุ่งไปแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับผม นี่ตบลูกไฟรอบนี่ก็จะทำแบบ มีกระจายออร่าเป็นไฟนะครับผมอ่าประมาณนี้สำหรับ skill หนึ่งเนาะ มาดูกันท่าด้านของ skill สองกันบ้างนะครับผมก็คือการ heal นั่นเองกดค้างแบบนี้แล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นการ heal นั่นเองเนาะ อ่าประมาณนี้เลยผมว่าเขาทำโมเดลสวยมากเลยนะครับผมสำหรับผลฟีนิกซ์นี้เนาะ ต่อไปนะครับผมก็คือ skill ที่สามนั่นเองนี่จะเป็นพายุแล้วก็ตบลงแบบนี้เลยนะครับผมเป็น skill ที่เอ่อน่าจะมี damage แรงอยู่นะครับผมประมาณ สองพัน ได้เนาะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อัพผลนะครับผมแต่ตอนที่ผมอัพผมผมดู damage ให้แล้วนะครับผมท่านี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับผมเกือบ สามพัน เนาะนี่ก็จะเป็นการหมุนขึ้น จับศัตรูหมุนขึ้นฟ้าแล้วก็เอ่อเอาดิ่งลงมาแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill ที่สามของผลฟีนิกซ์นั่นเองแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการแปลงร่างแบบนี้เลยนี่ ก็เขาจะทำโมเดลมาดีขึ้นนะครับผมส่วน skill แรกก็เปลี่ยนเป็นนี่ตบไปก็เลยจะมีสามลูกนะครับผมแล้วก็จะระเบิดด้วยเนาะ ส่วน skill สองนะครับผมถ้ากดแล้วก็จะวงใหญ่มากๆเลยนะครับผมดูดิดูขนาดวงของมันนะครับผมผม <laughs> วงใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่สำหรับ skill สองเนาะ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เออใช่ใช่ใช่ skill สามก็น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูก่อน นี่ ฮึบ นี่หุยหุยผมว่าเอ้ยใหญ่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 ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่นะครับผมผมว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับผมสำหรับ skill สามเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับผลฟีนิกซ์ขออีกที ฮึบ อืมไม่ นะครับผมอ่า ส่วนเอ่อ skill สุดท้ายนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น skill เอ่อร่างเล็กนะครับผมสำหรับผลฟีนิกซ์นี่ สำหรับร่างเล็กนี่นะครับผมไม่ต้องอ่าใช้จอยในการขยับแล้วนะครับผมเราสามารถปล่อยมือได้เลยนะครับผม อ่านี่เราก็สามารถใช้ skill บนฟ้าได้แบบ easy easy เลยนะครับผม มีเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับผลฟีนิกซ์ถ้าอยากได้ก็ไปลงดันกันนะครับผม
ต่อไปนะครับผมเราจะไปดูทางด้านของเกาะลงดันกันบ้าง นี่นี่คือเกาะลงดันที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือสองกับสามเนาะ ส่วนนี้ก็อันที่สี่นะครับผมและอันสุดท้ายก็คืออันที่ห้าแบบนี้นะครับผมจะเป็นมารินฟอร์ดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการ remodel เจ้านะครับผม ผมว่าการ remodel มันจะทำให้แย่แล้วก็น่ารักกว่าเดิมนะครับผม <laughs> ผมว่ามันก็น่าจะตลกกว่าเดิมนะครับผมการ remodel คืนนี้ขึ้นมานะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตมานะครับผมสำหรับ อาวุธชิ้นใหม่นั่นเอง แล้วก็เครื่องประดับชิ้นใหม่นะครับผมนั่นก็คือหอกคาตาคุริแล้วก็ผ้าคลุมคาตาคุรินั่นเอง นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่คือ skill แรกนะครับผม นี่จะเป็นการพุ่งเข้าไปเสียบแล้วก็หมุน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 นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมจะทำ damage แบบ burn นะครับผม แล้วก็ skill ที่สองมันจะเป็นเหมือนของ เอ่อเขาเรียกว่าไงล่ะ หอกของ สามง่ามของโลกหนึ่งนะครับผมจะจะเป็นการดึงศัตรูมาหาเราเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับหอกคาตาคุรินั่นเองนะครับผม ส่วนของเครื่องประดับนะครับผมเครื่องประดับของคาตาคุรินะครับผม จะมีความสามารถเพิ่มพลังผลปีศาจแล้วก็พลังดาบเนี่ยเพิ่มอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะ มีฮาคิสังเกตเนี่ยเพิ่มมาอีกสองนะครับผมจากแปดหรือเก้ากลายเป็นสิบนะครับผมแล้วก็ ฮาคิสังเกตเนี่ยจะเพิ่มไกลถึง ถึงสิบ คูณคูณสิบเลยนะครับผมจากประมาณแบบใกล้ๆก็จะมองเห็นอีกสิบเท่าเลยนะครับผมส่วนวิธีได้เนี่ยก็จะให้มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดคุยเนาะ แล้วก็เขาจะบอกว่าให้เราไปตีมอนอีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แล้วเราจะสามารถถึงมากดได้นะครับผมนี่ถ้ากดปุ๊บเนี่ยเราประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับผม มามานี่คือหน้าตาของอ่าดันคาตาคุรินะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปตีมอนเนาะแล้วก็ไปเรียกเพื่อนๆมาช่วยด้วยนะครับผมอ่านี่เลยนี่นี่คือรูปร่างของดันคาตาคุรินะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับผมเนี่ยคาตาคุริก็จะสามารถใช้ skill ผลโมจิแล้วก็ดาบโม โมจิได้นะครับผมมาประมาณนี้เลยนี่ นี่คือ raid มอนนะครับผมถ้าเราตีมอนตัวนี้ไม่ตายตามเวลามันเนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับผมมาประมาณนี้เลยผมต้องรีบตีละ ชิบชิบ นี่ไง <laughs> ไม่ไม่ได้เอาหอกคาตาคุริมาไปเปลี่ยนอาวุธมา ผมมันจะฟาร์มอ่า Dragon Trident นะครับผมผมไม่ได้เอาหอกคาตาคุริมาเลยไม่ได้ค่อยจะทำ damage เท่าไหร่เนาะ มาเลย นี่ไง นี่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  ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยไม่โดนเลยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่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  เพื่อนเพื่อนลุมลุมหน่อยลุมหน่อยอ่าทำไมผลพระ นี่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 อ่าโดนเสียบแป๊บแป๊บนี่ไง มันแรงอุ้ยมันแรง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  นี่ตื้มแล้วกระโดดไป ฮึบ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 ฟันฟัน ไม่โดนเลยนี่อ่า <laughs> โดนโดนอ่ะโดนตามเนาะ เอ้ยจะตายแล้วถอยก่อนหิว กดฮิวได้โอ้ยโดนอีกแล้ว จะตายแล้วเรื่องจะซ้ำรอยถอยก่อน ตีทีตีทีตีที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเก่งยังอ่ะเฮ้ย นี่ฮิวก่อนฮิวก่อนเลย มาใหม่มาใหม่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตีคาตาคุรินะครับผม อ่า สำหรับหอกก็จะมี skill แทงแล้วก็ skill จับมาเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าอัปเดตใหม่มาเนี่ยอัปเดตสิบสอง part สามเนี่ยโมจิ ตื่นก็น่าจะเข้ามาแล้วครับผมแล้วผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย